ยังไง อืมอุ้ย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 เฮ้ยเฮ้ย โอ้ตัวใหญ่ เอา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  ไม้มันดึงคามือเลยเหรอ
ใช่ เดี๋ยวเอาขึ้นเรือดีกว่านี่นี่นี่อันนี้ได้รอบเช้านะคะ โอ้โห นี่
อันนี้รอบยีบาย
รอบบ่าย อันนี้รอบบ่ายอันนี้รอบเช้าจุดเดียว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ปันก็มาตกปลากับแม่แล้วก็ แล้วก็ป้าป้าอีกหลายคนนะคะส่วนตากล้องเนี่ยพาแลมโบ้ไปหาหมอนะคะ นี่ส่วนปันอะตกปลาจุดเดียว ได้เยอะมาก เฮ้ย ตากล้องยังมาไม่ถึงสักทีเลย ดูปลาปัน อันนี้คือจุดเดียวนะคะปันก็ตกรอ ตากล้อง ตากล้องช้ามากไม่ทันใจเลยเดี๋ยวจะไล่ออกแล้ว ข้างหลังป้า ป้าปลาไม่กินเบ็ดนะคะปลาไม่กินเบ็ดป้าเลยวันนี้ป้าไม่หมั่นเลยคนหมั่นอยู่นี่ เดี๋ยวรอค่ะว่ารอบบ่ายหลังจากตากล้องมาเนี่ยปลาจะกินเบ็ดปันปันหรือเปล่า
เอาละครับตอนนี้ผมก็กลับมาแล้วนะครับหลังจากครึ่งวันผ่านไป ภารกิจสำคัญอันยิ่งใหญ่ ตอนนี้ภารกิจได้จบลงแล้วก็ตามปันปันมาตกปลาเหมือนเดิมนะครับ ก็มารอชมกันเลย ไหนขอดูผลงานในช่วงที่ไม่อยู่
ผลงานอะไรผลงานอยู่นู่น
นี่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 เอาเอาตรงนี้ดิเอาตรงที่นี่
อันนี้หาจุดใหม่
อ๋อจุดใหม่
ใช่
อันนี้หลังจากที่ผมมานะครับก่อนหน้านี้ ได้ไปแล้ว จุดหนึ่งใช่ไหม
ใช่
อ่าต่อแล้วต่อแล้ว เห็นบอกว่าโดนจุดตั้งแต่ทีแรกเลย
ลงจุดแรกอะโดนเลย หลังจากนั้นก็เริ่มย้ายแล้วเนี่ย
อ่ะต่อละ
ไม่
อันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูก่อนนะครับจุดแรกผมก็อยากเจอเหมือนกัน ยังไง อืมอุ้ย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 เฮ้ยเฮ้ย โอ้ตัวใหญ่
นี่ว่าปลานิล
เออมันสู้จัด
อ๋อคางดำไซส์ใหญ่เนี่ย ตัวใหญ่
ดีที่กินแน่นนะ เฮ้ยระวังนะ กันไว้ก่อน
ไซส์นี้นานๆจะหลงเข้ามาสักตัวหนึ่งนะคะ เป็นฝูงนะไม่ค่อยมีส่วนมากฝูงจะเล็กส่วนไซส์ใหญ่น่าจะหลงเข้ามาที
วันนี้ก็อากาศดีหน่อยนะฮะไม่ค่อยมีแดด ไม่ร้อนด้วย
ต่อใช่ปะ
ตัดตัดตัด เฮ้ยโดนโอ
โอ้้
นึกว่าจะตัวใหญ่ เอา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 
โอ้ยปลานิล ลูกปลานิล
เจ๊เนี่ยหันมาถ่ายตรงนี้คันนี้กับซ้ายขวามือเนี่ยมันตอดอยู่
จริงเหรอ
เออหรือไม่ได้ถ่ายที่มันปันวัดตรงเมื่อกี้นี้
ลูกปลานิลอ้วน โนโนโน
ฟุกฟุก
อันนี้เวลามันทุบมันทุบใหญ่นะ วันนั้นปันอยู่ตรงนู้นแกไปหา ไปลาดลีไปทำอะไร เฮ้ยมันขึ้นอะไรขนาดนั้นปะ เกือบจะเข้าปากแล้ว อืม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 
อุ้ย กินสิเผลอ
ไม่
ทุนไม่จมอ่ะ
มันกำลังจะกินแล้วปันตะวัดพอดี
อ๋อเหรอ
ใช่ โดนพอดีเลย
ถึงว่าดูไม่ออกเลย ต่อแล้ว เอ้ย ใช้ได้ไซส์ใช้ได้เลยเนาะ
อืม
เฮ้ยคันหน้าคันหน้า
เออเออเห็น
นี่นี่นี่คันนี้ ไม่โดน เออเออสวยพี่สวย สวิงรอเลยไซส์สวย เราไม่มีตะลิง เราต้องใช้สวิงรอง ต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้ว คันเดิมคันเดิมใช่
เรื่อง เอาแล้ว
เอออุ๊ย อีก เอ้ยอีกนิดเดียวนะ จะเข้าสวิงอยู่แล้วเชียว ตกเฉยเลยครับท่านผู้ชม มือมือสั้นไป
จะให้เป็นแม่นาคไหม
เฮ้ยจอแล้วจอแล้วจอแล้ว เออเออเออ เอ้คันนี้คันเดียวเลยเนาะ ม่านแท้
ตั้งแต่เช้าแล้ว ตั้งแต่เช้าที่ได้ไปฝูงหนึ่งอ่ะคันนี้เลยคันยาวนี้เลย
ไอ้อันยาวนี่เลยใช่ไหม
ใช่
ทำงานดี
ใช่
ต่อแล้วนะ
คันยาวนะ
อ่ะ อู้หลุดเลย
หลุดเลย
โอ้ย ตัวใหญ่แน่ๆเลย
ใช่
แล้วทำไมอ่ะ แก้ตัวแก้ตัว ต้องแก้ตัว อือ หือ
โอ้
ตัวใหญ่ดีเนาะ
ติด <laughs> ได้ปลาเนื้อใสมาด้วย ติดสวิงมา ตัวดีแต่ว่ามันกินแล้วดึงไม่ค่อยโดน
อ่า
เพราะว่าปลาอันนี้ปลามันเล็กกว่าปลานิล
ใช่ใช่ใช่ แล้วเราแล้วเราก็ แบบว่าใช้เบ็ดใหญ่
อืม
เพื่อปลาตัวใหญ่มันหล่นเข้ามานะฮะ
อืมใช่ นั่นก็ส่วนหนึ่ง
ลงปุ๊บคันนี้หมานจัดแป๊บเดียวตอดเลย นาน
เฮ้ยอันนี้ต่อป่ะ
ใช่ปะ ใช่ตอด
อืมไม่โดน
อ้าวไม่ใช่ไม่โดน อืมอืมอืม
ว้าย
สวย อืมไม่โดน
หมดเลย
อืมเอาเอาเอา
ผิว
เอาเอาหลุดเลย
ไม่รู้เลย เธอรู้ไหมว่าปลากิน
ไม่เห็นมันนิ่งมาก
มันก็ไม่รู้
อ่าอันนี้ก็แอบกินอีกแล้ว
อันนี้ยาย โหยเมื่อกี้
เมื่อกี้ก็อาจจะตัวเท่านี้แหละ
ตัวใหญ่
อ๋อตัวใหญ่เหรอ
ตัวใหญ่ ไม่เชื่อย้อนกลับไปดูในคลิปอะในคลิปอะในกล้องอะแล้วเธอจะเห็นว่ามันโค้งเลยนะมันสู้นะ
ตอนนั้นอ่ะ
อันนี้เหรอ
อืม ไหนอ่ะ ต่อเอ้ยขวาตอดขวาตอด
เนี่ยเหรอ
ขวา เริ่มสับสนแล้วฮะ นางสับสนแล้วขวาซ้ายอยู่ไหน ขวาเมื่อกี้มันตอดนะ
อืม ให้มันจมเถอะเมื่อกี้มันแอบกินนะดูไม่รู้เรื่องเลย
เอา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  ไม้มันดึงคามือเลยเหรอ
ใช่
ฮะ
ใช่
พอไม่เห็นทุ่นจมอ่ะสะดุ้งทีดึงคามือใช่ไหม
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น กำลังไล่จับคันเบ็ดอยู่ แต่เห็นอีกทีมัน กระชากมือปันไปแล้ว
เออดียังได้ตัวนะ ไม่งั้นเดี๋ยวก็บอกตัวยายรุดอีก <laughs> เอาดิลากอยู่ เออเออเอ้ย
ไม่ต้องสวิงก็ได้
นี่ <laughs> ไม่ต้องสวิง
เขิน เขินตัวเล็กเกิน
เอ้ยระวังถ้ามันหลุดเดี๋ยวจะเสียดายอีกนะ อืมอืมอืม อุ้ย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 สองตัวซ้อน
เกือบโดนหน้าเลย
ค่อยค่อยค่อยๆ ไซส์เท่ากันเลยเนาะ
อืมน่าจะฝูงเดียวกัน เพราะว่าเวลาพวกมันเข้าอะนะ
อืม
มอสี่อะมันจะมาเป็นฝูงๆใช่ป่ะล่ะ
อือฮึ
เนี่ย มันจะตามกันมา
โอ้อุ้ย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  สู้ดีนะ
อืม
สู้แรงเลยอ่ะอุ้ยคันนึงจมจมจม
ใช่ โอ้ย
ระวัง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 
โอ้
โอ้ยไม่ทัน
ย ไม่ทัน
โบราณว่าอย่าจับปลาสองมือ
จับมือเดียวก็ได้แต่หลายตัวได้ป่ะล่ะ อืม
เอาดิ ให้ทันแล้วกัน
เดี๋ยวหนีเอาน้ำกัน เหมือนตอดปะ
ไม่แน่ใจ สายตอด เออ
ตรงนี้เราที่เราได้เราได้แต่ไซส์สวยๆเนาะ
ใช่ ตัวเล็กไม่ค่อยมี มีแต่ไซส์พอดีพอดี อุ้ยยอ หืมกระตุกแรงจัด
ชอบความอลังการไง
อืมปลามันทำอลังการอย่างเลยนะ ตัวมันแค่นี้แต่แรงมันเยอะดี
อันนี้นอนไหมอืม
เอ้าอะไรเนี่ย
โอ้โอ้
อมเหรอ
อืม ดูไม่รู้เลยอ่ะ
ดูไม่รู้จริงๆ อ๋อนึกว่าปลาใหญ่เข้าซะแล้ว
ว้า
จมโอ้เอ้ย นี่ต่ออีกคันหนึ่ง โอ้โหย
โอ้
<laughs> มันกินได้ไง ปลาปลาเนื้อใส่แก้มใส่เลยนะ โอ้โห
อุ้ยเธอสุดยอดเลยอ่ะ
มันกินได้ไงอ่ะ
เบ็ดเราได้ด้วย
ไม่น่าเชื่อ
ขอโทษนะ ทุกคนค่ะนี่ปันได้รอบเช้านะคะแล้วปันก็จะอวดว่าเมื่อเช้าว่าปันได้ปลานิลด้วย ปลานิลหายไปไหนแล้วอ่ะ
โอ้โห
ปลานิลหายไปไหนแล้วคะ
ปลานิลหาย
ปลานิลหาย เฮ้ย
นั่นไงนั่นไง
นั่นไงไหน
อยู่ตรงกลาง ไม่เจอแล้ว
ได้ปลานิลนะเดี๋ยวเอาขึ้นเรือดีกว่านี่นี่นี่อันนี้ได้รอบเช้านะคะ อืมนี่
อันนี้รอบยีบาย
รอบบ่าย อันนี้รอบบ่ายอันนี้รอบเช้าจุดเดียว เดี๋ยวตอนนี้ปันก็จะกลับบ้านแล้วนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปันปันด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย